คือบนโลกใบนี้มันไม่ได้ราบและเรียบ มันจะมีที่ที่ต่ำกว่าและสูงกว่าเสมอ
อืม
แต่ฝนตกเมื่อไหร่ลงขันได้เลยยังไงก็ท่วม เพราะมันเป็นที่รวมน้ำ ซึ่งเวลาน้ำเขามาขอแค่ระบายไม่ล้นร่อง ทำยังไงถึงจะระบายไม่ล้นร่อง ก็ผันออกด้านข้างแค่นั้นเอง ปัจจุบันนี้ด้วยโครงข่ายถนนด้วยอาคารของเราขวางไม่ให้ตะกอนไหลมาแบบว่าเต็ม stream เหมือนธรรมชาติเมื่อก่อน สุดท้ายแล้วกรุงเทพจะจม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 อะไรเงี้ย ค่อยๆขยับตัวออกจากพื้นที่อ่อนไหว
คราวนี้ไอ้น้ำท่วมเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์นี่คือว่าเชียงรายเชียงใหม่ที่ผมอยู่เนี่ยมันมีสถานการณ์เรียกว่า
ครับ <coughs>
rain bomb ก็คือฝนตกไม่ทั่วฟ้าแหละฝนตกที่เป็นหย่อมๆแหละ
ครับ ครับ
แล้วมันทำให้น้ำท่วมอะ แบบกะทันหันเยอะมากเลย
ครับ ครับ
มันจะแก้ไขได้ไหมในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
จริงๆผมจะไม่ค่อยยอมรับอะไรที่เปลี่ยนไป หมายถึงว่าเขาถามผมว่า โลกดุขึ้นไหมนู่นนี่นั่นอ่ะ คือข้อมูลวิทยาศาสตร์มันไม่ได้บอกว่าโลกดุขึ้น แต่มีอยู่อย่างหนึ่งอ่ะผมเริ่มน้อมและคล้อยตามเนี่ย
อือฮึ อืม
คือ ฝนภาคเหนือเนี่ยเป็นฝนที่กรรโชกมากขึ้น เราอาจจะเรียกเขาว่าเรนบอมก็ได้
อืม
แต่เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้เนาะพี่เนาะ พอมันไม่เป็นแบบนี้มันกลายเป็นแบบว่าฝนจองกฐินนะ
ใช่ๆ
ตกย้ำๆในพื้นที่แคบๆแล้วโดนเนี่ย
อืม
มันทำให้
อืม
เรา จากเปียกกันทั่วหน้าพอประมาณ กลายเป็นแบบว่าคนอื่นไม่เปียกเลย
อืม
แต่ใครแจ็คพอตโดนเจ็บหนักๆภาพเนี้ย
โดนสาดแรงเลยอืม
ใช่ ภาพเนี้ยเริ่มมาชัดขึ้นโดยเฉพาะภาคเหนือ เริ่มตั้งแต่นู่นแหละ ปลายปีที่แล้วกันยาตุลาเนี่ย
อืม อืม
คราวเนี้ยถามว่า ป้องกันได้ไหม
อืม
ถ้าจะป้องกันอะเท่าที่ผมดูนะครับ สมมุติพี่ป้องกันตรงเนี้ย แล้วมันไปเกิดอีกตรงหนึ่งอะ แบบนี้จะเจอบ่อยนะ
อืม อืมอืม
ป้องกันตรงนี้เสร็จ ตรงนี้ไปเกิดอีกที่หนึ่ง แล้วพี่ไปป้องกันตรงนั้นอีก
อืม
พี่จะเดินตามหลังภัยก้าวหนึ่ง
อืม
ถ้าเราคิดว่าจะป้องกันภัยน้ำท่วมให้เบ็ดเสร็จ มันมีอีกหลายพื้นที่ ที่มันพร้อมจะเกิดเหมือนเชียงใหม่เชียงราย
อืม
แค่มันยังไม่เกิดเฉยๆ วิธีการที่ผมคิดว่าเป็นไปได้มากที่สุด คือ ค่อยๆขยับตัว ออกจากพื้นที่อ่อนไหว ผมชี้ให้ได้เลย คือบนโลกใบนี้มันไม่ได้ราบและเรียบ มันจะมีที่ที่ต่ำกว่าและสูงกว่าเสมอ
อืม อืม อืม
ซึ่งหลายที่อ่ะ เป็นบก เป็นทุ่งนา เป็นบ้านเรา
อืม
แต่เวลาฝนตกมันเป็นที่รวมน้ำ
อืม
อันเนี้ยคือแนวน้ำหลากหรือร่องน้ำ
อืม
ซึ่งผมทำไว้ให้ 77 จังหวัดเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเราไม่ควรไปอยู่ในแนวนั้นเพราะการอยู่ในแนวนั้นไม่ได้บอกว่าน้ำจะท่วมแต่ฝนตกเมื่อไหร่ลงขันได้เลยยังไงก็ท่วมเพราะมันเป็นที่รวมน้ำอันเนี้ยเขาเรียกว่าพื้นที่อ่อนไหว ใช่
ย้ายที่ง่ายที่สุด
ใช่ซึ่งในความเป็นจริงผมก็ไม่ใช่สายสุดโต่งเนาะที่จะแบบว่าเฮ้ยอันนี้อยู่ผิดอันเนี้ยไม่ควรอยู่ออกเลยออกเลยออกเลยไม่เรามีมิติอื่นอีกดังนั้นเนี่ยถ้าช่วงที่เรารู้ตัวแล้วอันดับแรกเราต้องรู้ตัวก่อนครับว่าเราอยู่เนี่ยบ้านเราอยู่ตลาดเนี่ย หารู้ไหมมันเป็นแนวร่องน้ำหลาก เมื่อก่อนไม่รู้ต่อไปเรารู้ถ้ารู้เนี่ยแล้วยังไม่มีโอกาสได้ย้าย ควรติดตามข่าวควรมีความรู้ของคนที่อยู่ตามแนวนั้น เพื่อเวลาภัยมา จะได้อพยพทันหรือลดการสูญเสีย step ที่2ครับ เมื่อมีโอกาสเอ้ยบังเอิญ นี่คงจะได้ย้ายบ้านแล้วแหละด้วยโอกาสอื่นด้วยมิติอื่นก็ถือโอกาสแล้วกันที่จะย้ายไปที่ใหม่ก็ไม่อยู่แบบนี้อีกแล้วค่อยๆขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆสุดท้ายอ่ะมนุษย์จะลดการเผชิญหน้ากับภัย ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆครับพี่
ใช่ผมกำลังจะพูดว่าที่เชียงใหม่เนี่ยผมคุยกับอาจารย์ชูโชคเนาะ ท่านก็บอกว่า ก็เราไปสร้างบนที่น้ำมันผ่านอ่ะมันก็ต้องท่วมเป็นธรรมดาคราวนี้
ใช่ใช่
แผนที่น้ำท่วมเนี่ยท่านก็ทำไว้แล้วเนาะทำขึ้นมาว่าตรงไหนท่วมบ้างไม่ท่วมบ้างแล้วมันก็จะมีผลต่ออสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายแหละที่ว่าไอ้ตรงนี้น้ำท่วมนะที่มันก็จะราคาถูกเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาของเศรษฐกิจเหมือนกันแล้วคนที่จะย้ายออกเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะย้ายออกเนาะ
ใช่ อ๋อ ฝั่งเศรษฐกิจอะต้องยอมรับ จริงๆอะผม ติดตามผลงานอาจารย์ชูโชคเหมือนกันอาจารย์ชูโชคทำดีมากเลยนะใช่ผมชมการบริหารจัดการน้ำของเชียงใหม่นะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ชูโชคเนี่ยคือทำได้ดีมากแล้วก็จริงๆเมืองนอกอ่ะเขาไม่ได้ทำแค่แผนที่บอกว่าตรงนี้ท่วมมากเอ้ยท่วมง่ายท่วมปานกลางท่วมยากเขาไม่ได้ทำแค่นี้นะครับเมืองนอกอ่ะตรงไหนท่วมง่ายอยากอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเก็บเบี้ยประกันสูงซะเลยเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อจริงด้วย
เอ้าเขาทำแบบนี้กัน
ใช้ได้ วิธีนี้
เขามีวิถีในการกำกับดูแลเพื่อค่อยๆขยับคน กรณีของแผนที่น้ำท่วมเนี่ย ความอ่อนไหวน้ำท่วมของเชียงใหม่ถือว่าเป็นไม้อ่อนนะ อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้แต่บอกให้รู้ตัวนะถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยอยู่ตะพักล่างนะตะพักล่างห้ามอยู่ห้ามออกโฉนดเลยเอาไว้เป็นสนามวอลเลย์บอลหรือว่าสนามเด็กเล่นรอน้ำมาปล่อยให้ทางเขาเดินบ้าง
มันตามสบาย อืม เออ เออๆๆเออ อืม
มันต้องรับผิดชอบร่วมกันไง
ผมอยากจะถามอาจารย์ต่อก็คือว่าเนี่ยเห็นโตเกียวสร้างอุโมงค์น้ำใหญ่เบ้อเริ่มเลยกรุงเทพน่าจะทำไหม
ครับ
ถ้ามองอย่างเงี้ย
ขออนุญาตออกตัวก่อนผมไม่ได้มีความรู้ด้านวิศวกรรมมากนักแต่เท่าที่ผมรู้ด้านภูมิศาสตร์อะ
ครับ
อุโมงค์น้ำกรุงเทพช่วยหรือเปล่าเหรอ เพราะพื้นผิวกรุงเทพก็ปริ่มน้ำอยู่แล้วเลียดน้ำอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ เออมันต่ำอืม
ใช่ ใช่อันนี้ผมมองในมุมภูมิศาสตร์นะครับการที่จะลดโอกาสที่ภาคกลางตอนล่างจะได้รับประสบภัยน้ำท่วมเนี่ย คือการผันน้ำตัดหัวน้ำชัยนาทป่าสักป่าสักอ่าวไทยเนี่ยผมเห็นด้วยสุดๆเลยนะพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเป็นพื้นที่ทางน้ำผ่านเนาะพี่เนาะ ซึ่งเวลาน้ำเขามาขอแค่ระบายไม่ล้นร่อง ทำยังไงถึงจะระบายไม่ล้นร่องก็ผันออกด้านข้างแค่นั้นเอง
อืม จริงๆแล้วถ้าประสบการณ์ชีวิตผมเนี่ยผมอยู่กรุงเทพมา10กว่าปีเนาะแล้วก็เจอปัญหาของน้ำท่วมเนี่ยน้ำส่วนมากมันน้ำขังเนาะ
ใช่
ไม่มีทางระบาย
ใช่
แค่นั้นเองมันไม่ได้ท่วมอะไรหนักหนาหรอกเออแต่ว่าสิ่งที่อยากจะถามอาจารย์ก็คือว่าเรากรุงเทพเราควรย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่สูงไหมเพราะมันเป็นที่ต่ำเกินไปแล้วมันจะจมน้ำอีกหน่อยน้ำทะเลจะเข้ามาจนทะเลกรุงเทพกลายเป็นทะเลไปเลยอย่างเงี้ย
ปลายน้ำ ใช่ กรุงเทพน้ำจะท่วมไหมสำหรับผมผมก็ยังมองไม่เห็นภาพนั้นน่ะผมไม่กล้าจินตนาการภาพนั้นถามว่าทำไมหนึ่งอัตราการ น้ำเพิ่มขึ้นน้ำทะเลสูงขึ้นน่ะเป็นจริงไหมก็เป็นจริงแหละเพราะข้อมูลวิทยาศาสตร์เขาชี้แต่ความเป็นจริงนั้นมันเนิบเกินที่ช่วงชีวิตเราจะรู้สึก ผมไม่เถียงนะตั้งแต่ตั้งต้นแล้วอะเรื่องประเด็นเนี้ยผมไม่เถียงว่ากรุงเทพอะสุดท้ายจะท่วม
อืม
แต่ผมจะบอกว่าแน่ใจแล้วว่าชาตินี้เราจะได้เห็นนะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมภัยพิบัติอื่นๆไม่ได้มีให้เราหนีนะพี่มีให้เราอยู่และเข้มแข็งกว่าเขาหรือปรับตัวอยู่กับเขา
อืม อืม
นี่คือมุมของผม
แต่ว่า จาการ์ตาเนี่ยเป็นบทเรียนที่ดีนะ เขายังมีแผนจะย้ายเมืองหลวงเลยเนี่ยอาจจะสัก50ปี100ปีก็แล้วแต่ นูซันดาราเนาะเขาที่เขาจะไปเนี่ยแต่ก็ไม่สำเร็จนะก็ไม่เห็นสำเร็จสักทีก็วุ่นวายกันเรื่องงบประมาณนี่แหละแต่ว่าถ้ากรุงเทพจะเลียนแบบเขาก็คือว่าเรามอง100ปีไหม
ผมว่าแอบมองไปไกลไปหน่อย เพราะ
อืม
เรายังมีไพ่ใบอื่นนะพี่
อะฮะ
มันมีวิธีบรรเทาอย่างอื่นที่จะทำให้ เราต้นทุนเพิ่มขึ้นหรือว่าอยู่ดีมากขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะ
ๆเออ เออๆเออ
เช่น คลองผันน้ำเนี่ย
เออ
ถ้าทำแบบมีระบบอ่ะเราก็จะเหมือนย้อนหลังกลับไปในสภาวะที่น้ำท่วมน้อยลงอีก 10 ปี20
เออ อืม
ปีอย่างเงี้ยนะทิ้งไพ่ใบอื่นก่อนที่จะคิดจะย้ายแล้วก็ในมิติของไทยจาการ์ตาโหดร้ายกว่ากรุงเทพเยอะ
อืม เหรอครับ
น้ำหลากสุดๆเลย ยังไม่ย้ายเลยแล้วเราอ่ะจะไปย้าย
อ๋อ แผนกรุงเทพเนี่ยก็คือทำเขื่อนเนาะกั้นเนาะเหมือนเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยผมก็ว่าเป็นไปได้แต่ว่าต้องเริ่มทำตอนนี้แหละ
ต้องบอกอย่างนี้ครับผมในมุมของผมเนาะจะผิดจะถูกไม่รู้แต่ว่าด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยาหรือว่ากระบวนการทางน้ำที่ผมพอรู้อะ กรุงเทพมันไม่ใช่ว่าจะจมนะพี่
เหรอครับ
แต่ ริมขอบกรุงเทพจะหายไปเรื่อยๆซึ่งไม่ได้หมายความว่าน้ำทะเลสูงขึ้นขุนสมุทรจีนหายพี่รู้จักขุนสมุทรจีนไหมครับแหลมฟ้าผ่า
อยู่ตรงไหนครับ
50 ปีที่แล้วมีวัดอยู่ริมทะเลปัจจุบันนี้กลายเป็นวัดกลางน้ำกลายเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็กลายเป็นภาพจำที่บอกว่าเฮ้ยกรุงเทพกำลังจะจมแล้วหลายคนพอเห็นภาพนั้นกรุงเทพกำลังจะจมนู่นนี่นั่นเปล่า
อืม อ๋อเห็นเคยเห็นภาพ เคยเห็นภาพ
ในมุมธรณีวิทยาไม่ได้หมายความอย่างนั้นเลยครับ
อืม
จริงๆแล้วตะกอนตรงนั้นน่ะ เขาต้องเดินทางต่อลงทะเลครับพี่
อืมๆๆ
ริมทะเลไม่ใช่จุดหมายปลายทางของตะกอนจริงๆแล้วที่เราเห็นริมทะเลกรุงเทพอ่ะต่ำลงหรือพื้นดินหายไปอ่ะเพราะตะกอนอ่ะเขาเดินทางต่อตะกอนที่อยู่ริมทะเลเมื่อ30ปี40ปีที่แล้วอ่ะเขาเดินทางต่อลงทะเลแต่ปัจจุบันนี้ด้วยโครงข่ายถนนด้วยอาคารของเรา
อืม
ขวางไม่ให้ตะกอนไหลมาแบบว่าเต็ม stream เหมือนธรรมชาติเมื่อก่อน ทำให้ตะกอนท้ายขบวนมันมาต่อตูดขบวนนี้ไม่ทัน พัทยาก็เป็นแบบนั้นประจวบเหมือนแบบนั้นเพชรบุรีก็เป็นแบบนั้นสุดท้ายแล้วกรุงเทพจะจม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 อะไรเงี้ยไม่อะ แค่ขอบอาจจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆเพราะตะกอนไหลมาต่อตูดไม่ทัน กรุงเทพไม่ได้กำลังจะจมแล้วต่อให้
อืม อืม
น้ำทะเลจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ความสูงขึ้นเรื่อยๆผมก็มองว่าเนิบพอแค่ไม่ใช่ภัยพิบัติแต่อาจจะสร้างความรำคาญให้เราฉากที่แย่ที่สุดสำหรับบางขุนเทียนบางปูกรุงเทพคือ
อืม
ระบายน้ำได้ยากขึ้น
มันเป็นอะไรที่แบบเรายังไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกขนาดนั้นเพราะว่าผมฟังข่าวแล้วแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่ย้ายเนี่ยอีก50ปี20ปีเนี่ยนะคุณจะไม่เห็นกรุงเทพอีกแล้วน้ำมันจะท่วมหมด
อุ้ย
ที่ฟังข่าว
ถ้างั้นผมขออนุญาตขมวดแล้วกันว่าโปรดอย่าตระหนกเลยครับ
อืมอืมอืม
เรื่องน้ำท่วมกรุงเทพอย่าตระหนกเลย
อืม
เอาเป็นว่ารู้ตัวจนแบบว่าไปเที่ยวเมืองนอกกลับมายังเตรียมตัวทันอะ
อืม อืม มันคงไม่ถึงขนาดว่าท่วมเยอะๆอะไรมันค่อยๆซึมไปนิดๆเออๆซึมไปนิดๆฉะนั้นอยากให้อยากถามอาจารย์ประเด็นสุดท้ายเนาะเป็นประเด็นที่น่าสนใจของโลกใบนี้ก็คือว่า
ใช่มันไม่งั้นหรอก
โลกร้อนเนี่ย คำว่าโลกร้อนเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้น1องศา2องศาอะไรเนี่ยมันก็มีผลต่อกระทบต่อทุกคนน่ะ แต่นี่มันมีผลกระทบต่อภัยพิบัติอย่างเช่นน้ำท่วมนะ
ครับ
ภูเขาไฟแผ่นดินไหวอะไรพวกเนี้ย มันมีผลกระทบอย่างนั้นไหมหรือมันมีผลเฉพาะเราร้อนร้อนเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรเพราะอะไร
อ๋อ ใช่ๆๆในทางวิทยาศาสตร์โลกหรือ Earth Science Earth Process หรือกระบวนการการเป็นไปของโลกแบ่งเป็น2ส่วนครับพี่
อืม
1กระบวนการบนพื้นผิวโลก อากาศร้อนฝนตกเยอะลมพายุรุนแรงนี่คือวิถีความเป็นเหตุเป็นผล เหตุก็อยู่บนพื้นผิวโลกผลก็เกิดบนพื้นผิวโลก ซึ่งแผ่นดินไหวภูเขาไฟ หรืออีกหลายๆอย่างไม่ใช่ โดยเฉพาะแผ่นดินไหวกับภูเขาไฟ
อืม
เหตุเกิดจากภายในโลกครับพี่แมกมาไม่รู้ด้วยซ้ำจะขึ้นมาเนี่ยตรงนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขึ้นมาที่
อืม อืม
ใต้มหาสมุทรหรือว่าบนบก ซึ่ง
อืม
ถ้าตอบคำถามว่าโลกร้อนอ่ะส่งผลอะไรบ้าง ก็ต้องยอมรับแหละตอนเด็กๆผมก็ว่าอากาศมันเย็นกว่านี้นะ
เออใช่มันร้อนขึ้นอะ
ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆโลกก็ร้อนขึ้นนั่นแหละผมก็เพิ่งมาเห็นฝนเมื่อปีนี้แหละกับภาคเหนือที่เป็นแบบนี้นอกนั้นผมก็ว่าก็ยังเป็นเรื่องทั่วๆไป
อืม อืม
แม้กระทั่งปรากฏการณ์บางปรากฏการณ์ที่ภาพข่าวชี้ชวนให้เป็นเหมือนความวิบัติหรืออภินิหารเช่น อเมริกาไม่เคยหนาวเลยอยู่ดีๆกลายเป็นน้ำแข็งทั้งเมืองอะไรเงี้ย
อืมอืมๆทอร์นาโดรุนแรงมาก
มันอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์หมดเลยครับพี่แล้วเป็นภาวะที่เรารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว ไม่ว่าจะเป็น
อืม
polar vortex heat wave
อืมอืมๆ
อะไรพวกเนี้ย microburst ที่ทำให้เกิดที่เราเรียกว่า rain bomb อะไรเงี้ยตราบใดที่วิทยาศาสตร์หรือองค์ความรู้ที่เรามีอยู่แล้วยังอธิบายได้นั่นหมายความว่า โลกไม่ได้รวนพี่
มันเป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ใช่
มันไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดอะไรเลยมันเกิดมาหลายพันปีหลายหมื่นปีแล้วสิ่งที่เขาเน้นมาอย่างยิ่งก็คือโลกร้อน1องศา2องศาขึ้นมาเนี่ยน้ำแข็งขั้วโลกละลายแล้วก็ทำให้น้ำแข็งเป็นน้ำทะเลสูงพอน้ำทะเลสูงก็จะมีผลกระทบนู่นนี่นั่นต่ออากาศกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำร้อนมีการปั่นป่วนวุ่นวายทำให้ไม่กระจายอุณหภูมิไม่ได้เกิด
ใช่ ครับ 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 จากกระแสน้ำเปลี่ยนความเค็มลดลงอย่าเอาภูเขาไฟผมไปเกี่ยวครับอย่าเอาแผ่นดินไหวผมไปเกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวเลย <laughs>
เพราะมันเป็นกระบวนการภายในโลกครับอย่าว่าแต่เรื่องพวกนี้เลยดาวเรียงตัวก็ไม่เกี่ยวครับ
อ๋ออันนี้เราสบายใจได้ว่าแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดไม่เกี่ยวกับโลกร้อน
ไม่กด ใช่ครับไม่เกี่ยวครับ
อืมแต่สิ่งที่ยังไม่แน่ใจก็คือว่าทำไมกระแสโลกบอกว่าคุณเลิกใช้ถ่านหินเลิกใช้น้ำมันเพราะจะทำให้โลกร้อนแล้วโลกร้อนทำให้โลกหายนะเลยเนี่ย คำนี้มันต้องจริงเนาะ
ผมแอบเห็นพ้องนะครับผมเห็นด้วย อย่างน้อยๆอะเลิกใช้พวกเนี้ยคือด้วยความที่เรารู้ว่าเนี่ยคือเหตุทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นเนาะ ผมก็ไม่โอเคกับการที่อุณหภูมิสูงขึ้นนะ สิ่งที่ผมโหยหาผมก็อยากได้บรรยากาศตอนผมเด็กๆเหมือนกัน ซึ่งถ้าการทำแบบเนี้ยการลดใช้คาร์บอนลดใช้พวกเชื้อเพลิงพวกเนี้ยแล้วมันทำให้ เราหันหลังกลับไปสู่ที่เดิมในแง่ของอากาศหรืออุณหภูมิผมเอาด้วยบวกหนึ่ง
ฉะนั้นสิ่งที่พื้นฐานง่ายๆคือว่าโลกร้อนเนี่ย มันก็เป็นวัฏจักรอันหนึ่งของโลกแหละเพราะเราใช้พลังงานเยอะ พลังงานเผาไหม้ฟอสซิลมันก็ทำให้โลกมันร้อนแหละมันก็ปกติแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ผมก็ยังคิดว่าในการที่มนุษย์เราฉลาดและมีเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ชวนใช้พลังงานสะอาดเพราะมันดีกว่าถูกกว่าแล้วก็เร็วกว่าอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าตราบใดที่มันยังไม่สามารถทำให้มันดีกว่าเร็วกว่าถูกกว่าได้มันก็ไปกลับไปที่เดิมที่อาจารย์พูดเลยคือเศรษฐกิจไงเศรษฐกิจมาก่อน ไม่ใช่โลกร้อนมาก่อนแต่ว่าทรัมป์ตอนนี้เขาออกนโยบายใหม่มาที่ผมอยากจะถามอาจารย์คำสุดท้ายเนาะ เขาส่งเสริมการใช้ถ่านหินและน้ำมัน แล้วก็ลดการใช้ EV ลงเนี่ย ตัวนี้อาจารย์ในความเห็นส่วนตัวอาจารย์มีความคิดยังไงครับ
ด้วยองค์ความรู้ที่ผมมีผมหาเหตุผลจะไปเดินตามตูด
<chuckles>
คุณทรัมป์เนี่ยไม่ได้เลยอะ
อืม
เหมือนประมาณว่า ก็จะให้ทำอย่างเงี้ยก็จะทำอย่างเงี้ย
อยากทำมีอะไรหรือเปล่าก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวไปไม่ใช่เหตุผลทางวิทยาศาสตร์
อา ใช่ ใช่
ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเราก็คงเอาสถานการณ์โลกมาคุยเพราะว่าเหตุผลคือโลกมันร้อนจริงๆแต่ว่าการที่ลดการใช้น้ำมันถ่านหินไม่ได้ลดลงเลยเนี่ยโลกเราใช้น้ำมัน100
ใช่
ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ย EV ไม่ได้ช่วยนะไม่ได้ช่วยให้น้ำมันลดลงนะเพราะว่าเหตุผลคือรถมันเพิ่มขึ้นไงจำนวนรถมันเพิ่มขึ้นนั้นการใช้น้ำมันถึงจะใช้ EV มากขึ้นตอนนี้17 ล้านคันที่ขายไปแต่ละปีเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้น้ำมันน้อยลงเลยนะ มันก็ยังยากอยู่แต่เราต้องหาทางให้ลดภาวะโลกร้อนให้ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นความดี
มันกระทบเรา
เป็นความมันกระทบเทือน
ด้วยแล้วมัน ผมว่ามันกระทบเราทุกคนน่ะ
อืม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภัยพิบัติคงจะไม่มากขึ้นจากนี้ต่อไปผมอาจจะเรียนเชิญอาจารย์มาถ้ามันมีภัยพิบัติอาจจะวิเคราะห์กันต่อไปนะครับแต่ช่วงนี้ก็มั่นใจว่าภัยพิบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นธรรมชาติเราต้องยอมรับมัน
ครับ จากภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงเนี้ย ผมยังไม่เจอภาวะแปลกประหลาด แม้กระทั่งภาพข่าวที่เห็นว่า
อืม
โอ้น้ำทะลักซัดรถลงไปอะไรนะผาไปนู่นไปนี่โคลนถล่มนู่นนี่นั่น
อืม
อธิบายได้ด้วยหลักเดิมทาง ความเป็นเหตุเป็นผลของวิทยาศาสตร์นั่นหมายความว่ามันก็ไม่ได้ พิสดารขึ้นหรือแย่ขึ้นเราก็ยังมีแบบเนี้ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้อนาคตก็จะเป็นแบบนี้แหละ
พูดคุยกับอาจารย์วันนี้รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลย เพราะว่าที่ผมฟังๆมาเหมือนกับโลกมันจะแบบระเบิดกันโอ้โฮมีแต่ภัยพิบัติอะไรปัญหามากมายแต่นี้รู้สึก มองโลกในแง่ดีขึ้นเยอะเลย <chuckles> ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ
ไม่พี่ ยังเหมือนเดิม
<chuckles> ยังเหมือนเดิมนะโลกเรายังเหมือนเดิมไว้ใจได้แต่อย่าประมาทเพราะภัยพิบัติมันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันเกิดขึ้นได้เสมอ
ยัง โลกเรายังเหมือนเดิมใช่ครับโลกเรายังเหมือนเดิม
อยากให้อาจารย์พูดคำสุดท้ายนิดหนึ่งนะครับประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยทางภัยพิบัติไหม ถ้าเทียบกับประเทศอื่น
โอ้ เป็นดินแดนที่ ผมว่าเราโชคดีมากๆที่ได้มาเกิด บนแผ่นดินไทยในมิติของภัยพิบัตินะครับ
อืม
จริงๆถ้าจะให้สาธยายอะ ทุกภัยอะเราแคล้วคลาดเกือบหมดเลย
อืม
ใช่แต่เหมารวมแบบขมวดสั้นๆคือ ตรงนี้แหละที่เราอยู่ประเทศไทยอะ ถือว่าเป็นพื้นที่ ปลอดภัยจากภัยพิบัติที่สุด
ดีใจที่เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยที่ปลอดภัยพิบัติที่สุดนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะอาจารย์นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ ดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร